กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้กับรายการมิคกี้มุมมองหลังพวงมาลัยนะครับ วันนี้กับรถมินินะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mini Cooper S นะครับ John Cooper Works นะครับก็จะเห็นสัญลักษณ์อันนี้ชัดเจนเลยว่า John Cooper Works อยู่ตรงนี้ กับสถาปัตยกรรมข้างในอีกเยอะแยะมากมายนะฮะที่มีความเป็น John Cooper Works อยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับสำหรับปี 2024ตั้งแต่ปี 2022 แล้วแหละเนี่ยหน้าจอมาจะเป็นอย่างนี้ ตัวที่เพิ่มขึ้นมาก็จะตัวนี้นะครับนี่ อันนี้มองไกลๆ ถ้ามองในมุมมองผมก็จะเห็นเป็นความเร็ว แล้วก็ อันนี้หน้าจอมัลติมีเดียของเขายังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างในเล็กกระทัดรัดนะฮะ แล้วก็ feeling ในการขับขี่นะครับ กระชับมากๆนะฮะ เนี่ยมือผมอาจจะดูสั่นๆนิดนึง เพราะว่าตัวรถอาจจะไม่ได้นุ่มนิ่มมากนะครับ ก็จะเป็นรถที่เอาไว้ขับสนุก ใช้ว่าคำว่าขับสนุกดีกว่านะครับ กับรถ Mini Cooper S นะครับ นี่พามาดูปุ่ม ต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะ มีทั้งแอร์ แยกสองฝั่งนะครับ แล้วก็เกียร์นี่เกียร์น่ารักน่ารักนะฮะ คันนี้แตกต่างเห็นได้ชัดก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ย ตรงนี้จะดูเป็นเหลี่ยมขึ้นนะครับ เหลี่ยมและเรียบขึ้น John Cooper Works แล้วก็มี Paddle Shift เหมือนตัว GP เลย แต่ถ้าตัว GP เนี่ย ถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นชัดเลยตรงนี้ จะเห็นเป็นตัวแบ่งครึ่งกลางของพวงมาลัยนะครับ ข้างบนคันนี้จะมี sunroof moonroof นะครับ ข้างใน นี่ข้างหลังที่นั่งที่เห็นนะครับ ก็พยายามจะส่องให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขับรถอยู่ด้วย ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถมากๆครับ ที่มีรถอย่างนี้แบ่งประสบการณ์นะครับ ให้กับหลายๆคนได้เห็นกันว่าภายในรถเนี่ยสวยงามน่านั่งเพียงใดนะครับ ใครที่อยากจะมีรถรุ่นนี้ไว้ เก็บอันนี้ไว้เป็น affirmation ไปเลยนะครับ ว่าได้ขับเรียบร้อยแล้ว คันนี้ขอบคุณครับ